สวัสดีครับเพื่อนๆผมแปมไอทีนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถที่กำลัง เป็นไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่กำลังร้อนแรงอยู่ณขณะนี้นะครับ นั่นคือ Ford Everest Platinum นะครับ แต่ รุ่นนี้จะไปขายที่โซนต่างประเทศนะครับ โซนเซาท์แอฟริกาครับ ประเทศเรา ไม่ได้นำเข้ามานะครับ อาจจะเพราะ เครื่องเป็นเครื่อง ดีเซล สามจุดศูนย์ วี หก นะครับอาจจะตรงตรงภาษีอาจจะแพงเพราะว่ามันจะอาจจะปล่อยตัวมลพิษ ค่าอะไรไอเสียมาเยอะนะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นไปอาจจะบ้านเราก็เลยแบบ อาจจะติดตรงนี้หรือเปล่าผมคิดเองนะครับเขาก็เลยตัดไป ให้ ใช้เฉพาะแพลตินัมพอไออ่าโทษโทษครับใช้เฉพาะตัวไทเทเนียมพอเครื่อง สองจุดศูนย์ ประมาณนี้ครับ อันนั้นก็ ไปชมดูวิดีโอกันก่อนกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง กับหน้าตา รูปลักษณ์หน้าตาก็สวยงามครับ ก็จะมีโลโก้ตรงนี้ครับแพลตินัมเลยนะครับ มีโลโก้แพลตินัม นี่ครับหน้าตาสวยงามครับ อ่าครับ ไม่แม็กยี่สิบด้วยนะครับ อ่าครับ อ่าผมไป เล่ารายละเอียดเลยครับว่ามัน ทำไม รุ่นนี้ อ่า อ่าระหว่างรุ่นนี้และ ระหว่างรุ่นบ้านเราครับรุ่น ไทเทเนียมกับแพลตินัมต่างกันยังไงนะครับ สิ่งที่ผมเห็นเลยแรกๆเลยนะครับที่เป็นสะดุดตาเลยก็คือแม็กครับ ก็ตรงตรงนี้ครับ วี หก แล้วก็ ตรงโลโก้นะครับ จะเป็นแพลตินัม แม็กได้แม็กยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเพื่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้ วี หก นั่นหมายความว่าเขาได้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร twin turbo วี หก อ๋อ น่าจะ แรงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก ระดับนี้แล้ว ราคาน่าจะกระโดดไปไกลครับแล้วอีกอย่างมันจะถ้าปล่อยมลพิษเยอะภาษีน่าจะเพิ่มขึ้นอันนี้ อ่ะผมต่อเลยนะครับแล้วกันนะครับมาดูรูปลักษณ์ด้านหน้าครับ สวยงามนะครับเพื่อน วี หก แม็กก็เป็นสีทูโทนสวยดีครับแพลตินัม นี่ครับรูด้านท้าย สวยงามเขียน โฟร์ wheel ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะสวยงามครับ เหมือน Mustang นะครับ ระบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามข้างบน ตัวนี้ก็ไฟเบรกนะครับ จะเล็กนิดเดียวของไฟเบรกตรงนี้นะครับ เพื่อนนะครับ รูปหน้าก็จะเป็นตรงฝากระโปรงแปะไปเลยนะครับ คือร้านแต่งคือไม่ได้ <laughs> คือไม่ได้เราไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มแล้วครับ ร้านแต่งก็อดอดได้ตังค์เลย คือแต่งมาให้แล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นที่เขาในงานเปิดตัวเขานะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือ เออเขาไม่ได้ไฟไม่ได้ไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟรูปตัว C ตัว C shape เหมือนกัน แต่เป็นไฟ แอล อี ดี ไม่ใช่ Full แอล อี ดี นะครับ เนี่ยไฟหน้าตรงนี้ยังเป็นหลอดไส้อยู่เลย ไฟหน้าเหมือนคล้ายๆกับตัว Ford Ranger Sport บ้านเราครับ นะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนเดิม เซ็นเซอร์หน้า หกจุดหนึ่ง ตรงนี้ครับ ตรงข้างข้างนี้ แล้วก็ สอง สาม เนี่ยก็ฝั่งสามเหมือนกัน มีเรดาร์ มีกล้องหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนกัน ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เหมือนกัน แตกต่าง คือต่างกันแค่ไฟข้างหน้านะครับ อ่า ไม่ได้ไฟเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับ นะครับ หน้าตาอย่างนี้ ก็ตรงนี้เขียน Platinum กล้องไฟ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ผมจะไปแบบคร่าวๆนะครับเร็วๆ เพราะว่ามันก็น่าจะเหมือนกันกับบ้านเรา ที่แตกต่างแค่โลโก้นะครับ ของเขาจะเป็น Platinum นะครับ เป็น วี หก นะครับ ส่วนระบบสปอร์ต blind spot ก็มีเหมือนเดิม มีไฟส่องตากระจกเหมือนเดิม สั่งเปิดปิดไฟจากแอปพลิเคชัน Ford Pass Application ได้เหมือนเดิม มีโมเด็มอยู่ในรถยนต์เหมือนเดิม สามารถอัปเดตเช็คสถานะรถเราอยู่ตรง location รถเราอยู่ตรงไหน ลืมล็อกรถหรือยัง เช็คว่าน้ำมันเครื่องรถอะไรก็เช็คได้เหมือนกันครับ เช็คสถานะศูนย์ตอนนี้อยู่ตรงไหน ใกล้ไกลคิวจองเหลือคนเยอะไหมอะไรเงี้ย เวลาจะเข้าศูนย์นี้ก็ได้เหมือนเดิมครับ ส่วนจะจ่ายเป็นน่าจะจ่ายเป็นรายปีนะครับ อันนี้รายละเอียดผมไม่แน่ใจ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะเพื่อนๆทีนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ไฮไลท์ก็คือเนี่ยครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ เทอร์โบ เป็นยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจ อันนี้ผมมองไม่เห็น ว่าเขาใช้เป็นกาแลตหรือเปล่า นะครับ แต่เครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก ก็จะแรงครับ ที่ผมเห็นก็คือชัดๆเลยเนี่ยครับ หม้อน้ำเป็นระบบไฟฟ้า ผมว่าโลกหม้อน้ำไฟฟ้าน่าจะเหมือนกันทั่วโลกนะครับ เขาจะตัดเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะ เพราะว่าบ้านเราก็เป็นไฟฟ้าประเทศเขาเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน และที่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้องพูดแล้วไฮไลท์นี้ก็คือ ที่เด็ดของ Platinum ก็คือเบาะ ปรับไฟฟ้า และก็ เบาะตรงนี้ครับทำความเย็นได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับแอร์ตรงตรงตรงในเบาะนะครับ เราขึ้นมาร้อนๆใช่ไหมเพื่อน แล้วก็นั่ง เบาะมันก็หนังก็จะต้นร้อนหน่อยใช่ไหมครับ แต่เราก็ปรับแอร์ตรงใต้เบาะเราเย็นสบาย โอ้โห อันนี้แหละครับคือไฮไลท์ที่รุ่น Platinum เขาใส่ให้มา หนังพัสดุก็ น่าจะนุ่มขึ้นนะครับ ดูแบบพรีเมียมมาก นะครับ เนี่ยคือเบาะข้างหลัง แต่เบาะหลังนี่โซนคนนั่งที่สามเบาะหลังไม่ได้นะครับ จะได้เฉพาะเบาะคู่หน้ากับคู่หลังนะครับ นี่ครับเบาะสวยงาม เพราะว่าผมอ่า พา ดูยังไงทำไมเนี่ยครับ ตรงนี้จะมีที่ปรับเบาะปรับไฟอ่าปรับแอร์ครับตรงใต้เบาะ ก็นั่นหมายความว่ามันต้องอ่านี่ครับ เห็นไหมเพื่อน อ่าซ้ายขวาบอกเลยปรับแรงลม แล้วก็มีเหมือนกันเหมือนบ้านเราครับนะครับ เอ ซี ดี ซี Type A เหมือนกันครับ สี่ร้อย วัตต์เหมือนกัน แตกต่างตรงนี้ครับ บ้านเราก็จะได้อ่าเดี๋ยวผมมาดูบ้านเราเนี่ยครับ บ้านเราจะเป็นอย่างนี้ แต่ ของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเขาใช้พัดลม ก็ใช้ตัว เพราะว่าอ่าไม่ใช่พูดผิดครับเขาเพราะว่าเขาใช้ตัว เบาะเขาเป็นแอร์ด้วย มันก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพิ่มเข้ามาอ่า เบาะก็น่าจะแพงก็เดิมมา เพราะว่าถ้าใช้ถ้ามีแอร์ด้วยน่าจะแพง ก็ที่ผมเห็นนะเบาะที่เป็นไฟฟ้า มีแอร์อย่างเงี้ยน่าจะเป็นถ้ารถก็หรูๆก็จะเป็นพวกเบนซ์ บี เอ็ม ครับจะมีเบาะ ตรง ที่มีทำความเย็นในเบาะด้วยอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราแบบ ผมไม่แน่ใจว่านวดหรือเปล่านะแต่ว่าไม่เห็นมี มันน่าจะมีน่าจะมีเฉพาะแอร์เฉยนะครับ น่าจะยังไม่นวดนะอันนี้ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ก็มี moonroof เหมือนกันครับเพื่อนๆนะครับหน้าจอก็ สิบสองจุดสี่ ตัวนี้ก็ สิบ นิ้วเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกัน นะครับ ที่ที่แตกต่างก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนลายไม้ก็มี ambient light ambient light จะเหมือนกันลำโพง center เหมือนกัน นะครับประตูข้างก็จับเหมือนกัน แต่ที่ผมเห็นก็คือเนี่ยครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันแล้วก็มีปั๊มโลโก้แพลทินัมตรงนี้ตรงพรม นั่นหมายความว่า ไอ้ที่เปิดฝากระโปรงนี้น่าจะเป็น global เหมือนกันครับทั่วโลกครับ เพราะเขาผลิตมาเพราะรุ่นเนี้ย Ford Everest Next Gen เนี่ยครับ ทั้ง ตัว ทั้งสามรุ่นนะครับทั้งเป็น Ranger Raptor ทั้งเป็น Ford White ตัว Ranger เอง Wildtrak หรือว่า Sport แล้วก็ Everest เนี่ยครับ มา Next Gen รุ่นนี้ก็คือเขาจะทำเป็น global คำว่า global ก็คือขายทั่วโลกอะครับ มันไม่ได้ขายเฉพาะโซนเอเชียหรือว่าโซนแถวๆบ้านเราครับก็คือเขาขายเป็นคือผลิตออกมาคือขายแบบ แพลตฟอร์มยังไงก็ขายไปงั้นนะทั่วโลก นะครับ ก็จะต่างกันแค่ตรงพวงมาลัยครับอาจจะย้ายมาสู่ฝั่งซ้ายบ้างขวาบ้างครับตามที่แบบ ประเทศนั้นๆตามกฎหมายจราจรประเทศนั้นๆครับ เขาก็เลยอ้างอิงมาจากที่เปิดฝากระโปรงฝั่งซ้าย อันนี้เลยครับเพราะว่า ถ้าบางประเทศ พวงมาลัยเขาอยู่เขาอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายใช่ไหมครับอ่ะเขาก็ฝากระโปรงก็อยู่นี้เลยเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยน บ้านคือบ้านเราก็ขับรถเลนซ้ายมันก็เลยพวงมาลัยจะอยู่จะอยู่ฝั่งฝั่งขวา นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็จะเบาะนุ่ม มีไฟ ambient light เหมือนกันที่เปิดประตู แต่ว่า ลำโพงผมยังไม่เห็นเป็นยี่ห้อ บี แอนด์ โอ นะครับก็ยังไม่ได้เขียนไม่ไม่ได้ประทับตาบอก นั่นก็ยังแสดงว่ายังยังไม่ได้ บี แอนด์ โอ นะครับถ้า บี แอนด์ โอ ผมว่าน่าจะได้เฉพาะตัว Raptor เท่านั้นนะครับ เพราะเป็น High Performance อันนี้ก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้เหมือนเหมือนเหมือนตัวไทเทเนียมบ้านเรานะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ปั๊มลงไปเลยว่าไทเทนอ่าแพลตินัม นะครับเนี่ยเบาะ เบาะน่าจะนุ่มน่าดูเลย อืม อ่าครับก็บอก แถวที่สาม นะครับ เครื่อง อ่าเดี๋ยวผม อ่าเนี่ยครับ Blind Spot เดี๋ยวผมพาไปดูโลโก้ครับเนี่ยครับ ที่แตกต่างที่ผมเห็นนะครับแตกต่างก็คือโลโก้เนี่ยก็จะเป็นตัว วี หก เด่นชัดเลย ส่วนที่ระบายความร้อนก็ระบายความร้อนได้จริงนะครับ เด่นชัดเลยก็นี่ก็จะเป็นชัดเลย อ่าครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูตรง อ่าครับ เนี่ยครับที่เด่นชัดอีกอย่างก็คือตรงนี้ครับ จะเป็นแพลตินัมเลยเหมือนอะไรนี่คือไม่ได้ปั๊มเหมือน เหมือนตัว บ้านเราครับอันนี้บ้านเราจะปั๊มตรงนี้อันนี้คือเขาเอาเหมือนเอาเป็นอันนี้ทำเป็นโลโก้แล้วมาแปะไปเลย ก็เป็นสีสแตนเลส สวยงามครับ อันนี้ครับก็ตัวนี้ก็จะปั๊มไปเอาแปะเหมือนกันแล้วก็เป็นไฟ ambient light นะครับ อ่ะแล้วผมจะมาเล่าตัวระบบเทคโนโลยีนะครับ ระบบเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นก็จะได้ตัว หัวเกียร์เป็นไฟฟ้า e-shifter เหมือนกันกับรุ่น ไทเทเนียม เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่เหมือนกันครับ ระบบความปลอดภัยก็จะได้อะไรบ้างระบบความปลอดภัย ก็จะได้ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางพร้อมกับช่วยตรวจจับเส้นถนน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติถุงลมนิรภัยเจ็ดจุด ระบบช่วยหักเหพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ ระบบช่วยเบรกขณะถอยจอด อ่าครับ ก็จะ ประมาณนี้ อ่า ส่วนนี้ก็จะเบาะนุ่มหน่อยนึงอันนี้ก็จะนุ่มๆนะครับ น่าจะคนละเกรดกันดูวัสดุแล้ว กับบ้านเรา นะครับไฟ ambient light ผมจะพาเพื่อนไปดูส่วน Sync Sync โฟร์เนี่ยครับอ่าผมลืมพูดไปนะครับ Sync โฟร์ อันนี้อ่าอันนี้ผมลืมพูดไปนะก็คือได้ระบบตัว ชาร์จ ชาร์จไฟบนมือถือเราไร้สายนะครับมี ยู เอส บี Type C Type A มีให้มาครบ แล้วก็ Sync โฟร์ เนี่ยจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วเนี่ยก็คือ เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ อ่าบาง รถบางค่ายเขายังแบบว่าต้องต้องเสียบสายใช่ไหมอันนี้คือไร้สายนะครับเราก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็วางในเชื่อมทั้งชาร์จแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็สามารถ connect ตรง รถเก่ากับอันนี้กับหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ โหมดการขี่ก็ให้เหมือนเดิมนะครับ ครับนี่ก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา ก็ปรับโหมดตรงนี้นะครับดูว่าก็ปรับ ไม่ว่าจะดูด้านข้างด้านหลังอะไรครับก็ดูได้เหมือนเดิม เหมือนกับรุ่น ไทเทเนียมบ้านเราอันนี้ผมจะ อันนี้คือผมเปิดให้ดูเพื่อ กรณีที่เราขับกลางคืนนะครับเนี่ยรุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นไฟแบบ ambient light คือที่ผมชอบว่าปรับแล้วไฟมันสวยงามแล้วไฟสามารถปรับได้หลายเศษฉีนะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่อันเดิมน่าจะได้ standard น่าจะว่าเจ็ดนี่นะครับแต่ผมไม่ได้อันใหม่จะได้เท่าไหร่ ไฟก็ auto ไฟหน้าก็เป็น auto อยู่แล้วครับ ไฟนี้ถ้าเพื่อนๆถ้าไม่ชอบก็ ปิดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้ ไฟ ambient light แต่ผมว่ามันก็สร้างบรรยากาศในการขับขี่ ให้เราขับแบบรถได้เพลิดเพลิน เหมือนเรานั่งอยู่รถ รถหรูยุโรปครับเหมือนรถเบนซ์เบนซ์บีเอ็มเงี้ยเพราะมันมีมี ambient light ครับเพื่อนๆเราก็ไม่ชอบสีนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วก็ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะปรับตั้งเข้าเปิดไปที่โหมดที่พวงมาลัยก็ได้หรือจะปรับตรงหน้าจอเราก็ได้แล้วก็เลือกปรับ เรียนตามใจชอบของเรานะครับ ส่วนไอ้ปุ่มอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ push start เหมือนกัน นะครับ นี่คือห้องโดยสารโดยรวม ก็ วัสดุก็ลายสวยงามครับ นี่ไฟ ambient นะครับอ่านะครับ จะปั๊มเป็นแพลตินัมเลยครับตัวนี้ก็จะสวยงามได้ลำโพง center ตรงกลางเลยครับ ถ้าเป็นตัว Wildtrak จะไม่ได้ตัวนี้นะครับลำโพง center นะครับ สำหรับเครื่องเสียงผมว่ารถ Ford ก็ให้มาดีอยู่แล้วครับ จากที่ผมใช้ Ford ตัว Ranger อยู่เสียงก็ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่าครับนี่คือบ้านเราได้แค่นี้อ่าครับเพราะบ้านเรามีแอร์บนหลังคานะครับ อ่าแล้วผมจะอธิบายเพิ่มเพื่อนๆอ่าอธิบายอ่าระบบ Stop and Go นะครับ มันทำงานอย่างไรนะครับ ระบบ Stop and Go ก็ สมมติเพื่อนๆขับรถอยู่นะครับ ขับรถอยู่แล้ว รถเราเนี่ยขับขับรถไปนะครับ รถเรามันความเร็วระดับถึงยี่สิบกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงครับช้าละ ก็เห็นคันข้างหน้าหยุดอย่างเงี้ยสมมติเราขับไปอาจจะเจอไฟแดงข้างหน้าคันข้างหน้าเขาหยุดแล้ว ระบบเนี้ยเห็นเห็นรถเรามันช้าลงแล้วหยุดมันก็จะหยุดหยุดให้เราเบรกให้เราอัตโนมัติครับเขาเรียกว่าระบบ stop and go นะครับ stop and go คือแล้วหยุด แต่ถ้ามันหยุดเกิน เกินหนึ่ง สอง สามวิอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ได้แต่ถ้านานไปกว่านั้นนะครับ สี่ ห้าวิขึ้นไปละ ระบบมันจะมันจะไม่ตามมาทางหน้านะครับ เราต้องกดตัว reset ครับ resume มันย้อนกลับมาเหมือนเดิมครับตัว resume ครับไม่ใช่ reset resume ก็ มันจะเขียนตรงหน้าตรงพวงมาลัยเราครับอยู่ฝั่งฝั่ง อ่าครับอยู่โซนนี้ครับมันจะเขียนว่าตัว อาร์ อี เอส นะครับย่อมาจาก resume คือคือกลับไปค่าเดิมนะครับก็จะตามรถคันหน้าเหมือนเดิมนะครับ คือถ้าจอดนานเกินนะนะมันก็จะรู้ว่าเราเหมือนเราจงใจให้จอดนะครับระบบก็จะฉลาดจะเหมือนว่าเราจงใจจอดมันก็เลยระบบก็จะไม่ตามให้ครับแต่ถ้าเราขับปุ๊บสักพักคันนั้นจอดแล้วพักก็ไปต่ออันนี้รถระบบก็จะ ก็จะ อัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไร อ่าครับ แล้วก็ระบบถอยจอดนะครับเพื่อนๆอ่าถอยจอดที่มันมีอ่าเดี๋ยวผมมาดูถอยถอยจอดนะเดี๋ยวผมเปิดอ่านะครับ ระบบถอยจอด สมมติเพื่อนถอยจอดเข้าซองนะครับ อ่าระบบถอยจอดเข้าซอง อ่ามันจะมีตัว เรดาร์อ่าตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ครับข้างหลังแล้วก็มีตัว blind spot ตัวเรดาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเรา กดปุ่มตรงถอยจอดอัตโนมัติใช่ไหมครับตัว Active เขาเรียกว่าระบบ Active Park Assist นะครับ มันจะทำงานร่วมกับเกียร์ไฟฟ้าครับ ถ้าเรากดปุ่มตรงนั้นแล้วมันจะถอยจอด สมมุติเราถอยจอดเรียบร้อยนิ่งหมดแล้วเราจะขับรถออกนะครับ เราก็เข้าเกียร์ถอยแล้วก็ถอยออกใช่ไหมครับบังเอิญรถ คันข้างหน้า รถวิ่งสวนมาข้างหลังเราครับไม่ใช่ข้างหน้าคือสวนมาข้างหลังเราครับหลังรถเราสวนมาเรามองไม่เห็นครับระบบ ตัวเนี้ย มันก็จะจะจะเบรกให้เราอัตโนมัตินะครับ คือแต่ว่า ระบบถอยจอดเบรกอัตโนมัติก็ต่อเมื่อความเร็วอยู่ที่ สองถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือเราแบบค่อยๆถอยออกมาครับแล้วระวังเราคงไม่ได้ไม่ได้เกินสิบสองชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ความเร็วสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราเหมือนเราค่อยๆขับมาอันนี้ระบบก็จะเบรกให้แต่ถ้าเราถอยแบบจงใจเร็วความเร็วเกินกว่านั้นระบบก็จะมองว่าเราแบบ เราแบบ จงใจให้ขับเร็วเกินกว่านั้นระบบก็จะตัดไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ สำหรับบ้านเราก็จะไม่ได้ครับเพื่อนๆก็น่าเสียดายนะแต่ว่า มันก็จะปล่อยมลพิษเยอะ อ่าก็ยังว่าแหละครับ อ่าก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับช่อง อ่า เจ เอ็น ที ไอ ที นะครับ ถ้าผมมีคลิป มี อะไรใหม่ๆผมก็จะรีบอัพให้เพื่อนๆดูนะครับมีเทคโนโลยีใหม่หรือว่ารถรุ่นใหม่ๆออกมาผมก็จะพยายามอัพให้เพื่อนดูนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ